เอาละครับ ตารองพามาดู วันนี้ก็มาถ่ายวัวให้ดูครับ วัวตารองนะครับ นี้ ให้กินหญ้าอยู่ เหลือก็ขายไปสองคอกแล้วครับ คอกนี้เป็นคอกสุดท้าย วันนี้ก็ขายคอกหนึ่ง คอกนี้ครับ มาดูวัวไซส์นี้ว่าขายกันเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ครับ อ้วนบ้างไม่อ้วนบ้าง นี่ก็ขายให้ไปเขมรนะครับ คอกนี้ คอกนี้เราไปเขมรเหลือ 20 ตัวครับ 20 ตัว ไซส์นี้ก็ซื้อมา 25,000 ครับ คอกนี้ 25,000 บาท 5 เดือนกว่าแล้วครับ เลี้ยงมา เขาเพิ่งจะขายได้ครับ ตอนนี้ก็ขายกันยากๆ หน่อยสำหรับวัวอ้วนตอนนี้นะครับ ก็ขายมาตั้งแต่คอกที่แล้วสองคอกมาแล้วครับ คอกแรกก็ขายไปแค่ 95 บาทครับ หัว 360 ครับ 360 ก็ 95 บาท ขายไปคอกก็ 400 ครับ 400 ก็ขายไป คอกนั้นขายไป 94 บาทครับ 400 คอกนี้ยังไม่รู้ว่ากี่ร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะชั่งได้กี่ร้อย คอกนี้ก็ขายไปแค่โลละ 94 บาท 50 สตางค์ครับ คอกนี้ ตัวนี้อ้วนครับ ตัวนี้อ้วนมากครับ ครับ 94 บาท 50 สตางค์ครับ 20 ตัวนะครับ คอกนี้เหลือ 20 ตัว นี่ครับ ก็มาถ่ายให้ พวกเพื่อนๆที่เลี้ยงวัวกันดูหน่อยนะครับว่าตอนนี้ วัวไซส์นี้ราคา เป็นอย่างไรครับ ก็อย่างนี้แหละครับ95 บาท94 บาท ของนี้ก็94 บาท 50 สตางค์ครับ ขอเขา95เขาก็โตกัน50 สตางค์ครับเรา ก็ต้องขายแล้วครับเพราะวัว5 เดือนฝ่าแล้วครับคอกนี้5 เดือนฝ่าเราเลี้ยงไว้50 สตางค์เราไม่สู้ครับเรา ต้องยอมแพ้เขาต้องขายให้เขาครับ50 สตางค์ไม่พอค่าอาหารนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็อาหารก็แพงขึ้นวัตถุดิบแพงขึ้น ทุกอย่างแพงขึ้นครับ แต่ราคาวัวไม่แพงนะครับราคาวัวลด ถูกลงครับ ถูกลง ไซส์นี้ปกติก็ขายกันอยู่ประมาณ97 98ครับ อันนี้ก็เหลือ94 บาท95 บาทครับ นี่แหละครับคนเลี้ยงวัวครับถึงเวลาก็ต้องขายนะครับ ถูกแพงก็ต้องขายกัน ครับตารองก็หายไปนานครับก็ไม่ได้ถ่ายคลิป มานานแล้วครับ วันนี้ก็ถ่ายให้ดูกันหน่อยว่าราคาวัวเป็นยังไงกันบ้าง นะครับก็ถูกลงครับวัว600 700ก็เหลือแค่100 2 บาท 3 บาทไม่เกิน5 บาทครับ5 บาทก็หายากครับตอนนี้ ไม่ค่อยจะมีแล้วครับ ทุกคนก็ว่าอีกประมาณเดือนหนึ่งก็จะแพงแล้วครับ แต่วัวเราก็รอไม่ได้ครับ เพราะว่า5 เดือนฝ่าแล้ว ก็ต้องขายไปก่อน อย่างนี้ครับ คอกนี้เป็นคอกสุดท้ายแล้วครับ ขายกัน94 บาท 50 สตางค์ครับ ตอนนี้ก็ค่าวัว ค่ากิโลกับค่าอาหารมันไม่ balance กันแล้วครับตอนนี้ก็คิดว่าจะหยุดก่อนครับจะต้องหยุดเลี้ยงก่อน เพราะว่า น้ำมันแพงอะไรก็เลยก็แพงหมดครับ แต่ว่าวัวเรามันถูกลงครับ ถูกลงเราก็เลี้ยงไม่ได้อะไรครับ คอกที่แล้วก็ได้ตัวละ 1,200 กำไรตัวละ 1,200 คอกก็ได้กำไรตัวละ 700 หักแล้วก็ ไม่พอค่าเหนื่อยครับ ไม่พอค่าเหนื่อยเราก็ต้องหยุดเลี้ยงก่อนครับ ต้องหยุดเลี้ยงดูก่อนว่าให้ อะไรอะไรมันดีขึ้นก่อนครับ ตอนนี้ ก็คงจะเลี้ยงไม่ไหวนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้กำไรครับ เลี้ยงแล้วไม่ได้กำไร ก็อยู่ นิ่งๆไปก่อนครับ เดี๋ยวพอดูดีเราค่อยมาเลี้ยงกันใหม่ครับ เราค่อยมาเลี้ยงกัน ใหม่ ก็ยังไม่เลิกนะครับ แต่ว่าหยุดพักสักหน่อยครับ แต่รอบนี้ทุกคนก็เก็งกันไว้ว่าจับไว้ขายปีใหม่ก็ ราคาก็ค่อนข้างจะดีครับ เพราะจะดีทุกปีนะครับ ทุกปีจะดีครับ แต่ว่าผมก็ยอมครับ ยอมเพราะว่า ตอนนี้ยากแล้วครับทำอะไรยากๆไปหน่อย เพราะว่าไม่ได้กำไรครับเพราะไม่ได้กำไรเราก็ต้องหยุดก่อน ครับก็มาถ่ายให้เพื่อนๆดูกันหน่อยครับ ก็ยังขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ยังติดตามกันมาเรื่อยๆครับ ขอบคุณนะครับ